ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก็ได้วิดีโอก็ได้
ถ่ายรูปกันนะถ่ายวิดีโอมันตี
เขามีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พันเป็นลุงพันก็ยำดูยำแห้ง
ตู้เปมได้เฮ็ดนี่นะแก้วนี่แม่ตู้เปม
ป้าข้ามหน่อยเถอะเฮ้ย
ถ่ายเอาคนที่ได้
ป้ากินโดดกินจะได้กับบ่ตุ๋ยบ่พี่เพิ่นน่ะ
ใหญ่บ่
กินแต่ก็มันมีแต่จะจอย กินโดด
ใหญ่
เออ
ได้ให้เตี่ยลง
กินเท่าไรแห้งหน่อยลงหน่อยลง
Okay, got it. Thank you.
สบายดีสบายอันนี้แม่ค้า อันนี้แม่ค้า อันนี้แม่ค้า อันนี้ลูกค้าเด้อนี่เด้อ
แม่ค้า
กับลูกค้า
แม่สุกี้แซ่บ
สุกี้ป้าแม่ค้าขายสุกี้
มาเด้อมาเด้อ
กับลูกค้ากินสุกี้
fifteen dollars come and get it เปิดปากได้ไหม
น้ำลายฟงใจได้ไหมโอ้
มาเด้อมาเด้อซื้อซื้อน้ำคอยนี่
แม่ แซ่บแซ่บ
ซื้อแอปเปิลสีสวัสดิ์เทรนเด้อ
เรา
ลาบ็อกซ์นี่
โอ้ลาบอกนี่บ่
ผมแม่นเบิ่งนมเบิ่งซื้อเบิ่งซื้อ
ลาว in the box.
แล้ว in the box.
น้ำเจียวสุกี้เพิ่นแซ่บแซ่บน้ำเจียวสุกี้พี่น้องเบิ่งอันนี้นี่วงนี่บ่ยอมถอยได้นี่วงนี่วงนี่บ่ยอมถอยบ่ยอมย้าย
บ่บ่บ่ได้ใหญ่
บ่ย้ายจักดีนี่นี่โอ้ย
ใหญ่กินมันใหญ่ก่อน
เออ เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งวงนี่วงนี่กับบ่มูบก้นคือกันแน่นี่เอ้า ปลา
ลาเอ้ยเฮ้ยนะเดี๋ยวแม่
เอาเอาคนเอาเบิ่งดิเบิ่งมาดิเบิ่งหมักฟุตบอลผู้เบิ่งหมักฟุตบอลก็เบิ่งเอาอย่าบังอย่าบังปนิดแม่ปนิดได้เบิ่งหมักฟุตบอลน่ะกำลังเสียคักๆกำลังเสียหมักฟุตบอลคักๆมาบังนี่โว้ยเออ
มันไปเขาเฮียนอยู่
ฮะ
มันเขาเฮียน
เอามากับเขา
โอ้เขาเฮ็ดยังไงมันจะ
ออกไปมันก็นั่งอยู่ในรถ.